สวัสดีนะครับ หมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานข้อความจากคนที่ห่างไปของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุลมก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจมีการที่มีมุมมองทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความรัก ระหว่างคุณและเขามีพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกคือหัวใจหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณค่า ความรู้สึกของเราจิตใจของเรามันมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจ แต่คุณจะเป็นคนที่เลือกอารมณ์และความรู้สึกที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่การ move on วันเวลาการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดวันเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์หรือในตอนนี้สำหรับบางท่านมีการที่เริ่ม move on ออกมาจากความรักความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานไพ่การตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเคยเป็นพลังงานไพ่การที่เขาไม่สนใจเรากินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเรามีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือเหรียญการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย ชาวธาตุลมถ้ามีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles ขึ้นมานี่คุณเป็นคนที่วางแบบแผนอยู่ตลอดเวลาในวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในทุกวันคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วให้กับตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่สิบดาบความเจ็บปวดความทรมานใจหรือเหนื่อยแล้วกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาความรักในความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องพยายามคนที่รักคนที่แคร์คนที่เอาใจใส่เขาจะตามหาหัวใจและเขาจะดูแลหัวใจและความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์มีพลังงานไพ่ใน Knight King of Pentacles ราชาถือเหรียญเป็นพลังงานให้ความมั่นคงในเรื่องการเงินและการเก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินของชาวธาตุลมนั้นเป็นพลังงานให้คนที่รักใครแล้วคุณรักด้วยความจริงใจและความเต็มใจในสิ่งที่เราให้ไปเราไม่หวังผลตอบแทนแต่เราอยากได้รับกับความรักความผูกพันความห่วงใยที่มีให้แก่กันและการความรักคือการให้ให้ได้เห็นคนที่รักมีความสุข The Tower การจับได้การโป้แตกความรู้สึกสิ่งที่แตกหักพังไปมันก็คงหวนกลับคืนมาเหมือนดังเดิมไม่ได้มันมีพลังงานไพ่การที่สิ่งที่แตกหักพังไปความไว้ใจความเชื่อใจความเชื่อมั่นมีคนที่ผิดสัญญามีคนที่ผิดคำพูดมีคนที่ทำร้ายจิตใจของเรา Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชค เป็นพลังงานไพ่เดิม The World นะครับเป็นพลังงานไพ่ Major สุดท้ายประสบการณ์ในการเรียนรู้ประสบการณ์กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นการเรียนรู้กับความเป็นจริงความเป็นไปคุณเคยเรียนรู้นิสัยคุณเคยเรียนรู้ใจคอคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมการกระทำคุณรู้ถึงนิสัยคุณรู้ถึงใจคอของเขามีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้มีพลังงานไพ่ความสำเร็จที่รอคุณอยู่การกลับมาเหมือนมีความร่าเริงมีความที่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความอบอุ่นคุณดูแลคุณเอาใจใส่กับคนรอบๆข้างหรือคนในครอบครัวของคุณความเป็นผู้นำในตัวเองสูงหรือความโดดเด่นในความรู้สึกในตอนนี้คุณกลับมามีความรู้สึกใหม่ๆความรู้สึกดีๆแรงบันดาลใจหรือในสิ่งที่เราโฟกัสในเรื่องปัจจุบันของเรามีพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่สิบถ้วยการที่มีพลังงานไพ่สิบถ้วยนี้มีคนที่อยากหวนกลับหวนคืนเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งหรือการที่มองตาแล้วรู้ใจความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์การที่อยู่ร่วมกันในเส้นทางเดินมีทั้งปัญหามีทั้งความไม่เข้าใจแต่การใช้หัวใจและความรู้สึกที่เกื้อกูลและการเกื้อหนุนและการดูแลในหัวใจของคนที่รัก มีคนที่ยังตัดคุณไม่ขาดเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่วนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบข้อความของคนที่ห่างไปมีพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขากำลังแก้ไขในปัญหาของเขาหรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจไม่ได้แคร์ใจไม่ได้ให้สถานะแก่เขาแต่สิ่งที่เขาทุ่มเทไปสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่ามีคนที่กำลังคิดถึงครอบครัวที่วันที่คุณเคยคุยกับเขาและวันที่เขาเคยพูดกับคุณในตอนนี้เขาอยากสร้างอนาคตความเป็นครอบเป็นครัวเขาอยากขอโทษในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หลงไปในช่วงครั้งชั่วคราวในช่วงความรู้สึกในช่วงอารมณ์และความรู้สึกที่มันพัดพาไปในตอนนั้นของเขาเขาทำให้เขาหลงผิดหลงพลาดไปในอดีตที่ผ่านมาอยากหวนกลับอยากหวนคืนอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาแล้วในวันที่ไม่มีคุณมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินนะขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับมีพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานไพ่ The Emperor The Emperor เป็นพลังงานไพ่ชาวเมษธาตุไฟคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านรับข้าราชการได้หรือเป็นพลังงานไพ่ความหนักแน่นความเข้มแข็งชาวธาตุลมถ้ามีพลังงานไพ่ The Emperor ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกคุณเป็นคนที่บอกว่าคุณรักใครแล้วคุณรักด้วยความรู้สึกคุณไม่ชอบอะไรคุณพูดตามตรงอย่างสิ่งที่คุณไม่ชอบนะมีพลังงานไพ่ในสิบดาบสิบดาบคือพลังงานไพ่ความความเจ็บปวดในสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยบอกให้ใครได้รับรู้ในความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาของเราคุณเป็นคนที่ปกปิดในความรู้สึกนี้ออกมาคุณใช้กับความแข็งแกร่งในตัวคุณเองที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและเผชิญหน้ากับทุกๆอย่างมีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือเป็นพลังงานไพ่คนที่อดีตของคุณกำลังได้รับความทุกข์กำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในวันที่รู้ใจว่าในวันที่ขาดคุณไปนี้เขาอยู่ไม่ได้มีไพ่พลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจสำหรับบางท่านมีการที่ยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความคิดของคุณไม่ได้ หรือเป็นฝ่ายเขาที่ยังมีพันธนาการพันธะผูกพันกับคุณมันเหมือนยังมีเรื่องราวที่ค้างคาคาใจของเขาที่เขายังไม่ได้ทำให้แก่คุณมีคนที่กำลังแอบสืบกำลังแอบส่องกำลังแอบมองกำลังแอบมองภาพคุณหรือกำลังส่องโปรไฟล์คุณหรือกำลังอยากรู้เรื่องของคุณในตอนนี้คุณอาจเป็นฝ่ายที่กำลังอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาแต่เขาเป็นฝ่ายที่อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่ต้องมีคุณนะในตอนนี้มันเหมือนความรู้สึกใน Judgment นี่คือผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนและการกระทำแบบนั้นไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่ผลแห่งการกระทำต้องแก้ที่การกระทำและการพิสูจน์ในการกระทำของเขาหรือการที่พบเจอกันเรื่องราวมันมีการกระทำที่เคยทำร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาพัดพรากมาผูกพันมาเสียใจมาผิดหวังมาสุขมาสมหวังซึ่งกันและกันจัตติชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานหรือมีพลังงานไพ่การที่คุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมที่ยังต้องโคจรมาเจอกันมันเหมือนโชคชะตา บุมบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่สัญญาร่วมกันมาหรือเขาต้องไปชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาก่อก่อนถึงจะรู้ว่าความรักและความผูกพันใครคือความรักใครคือความห่วงใยใครคือรักแท้สำหรับเขาในตอนนี้ King of Swords ราชาถือดาบราชาถือดาบนี่เป็นพลังงานเพื่อความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำในตัวเองสูงหรือคนที่เอาแต่ใจคนที่ดื้อคนที่นั้นยอมพ่ายแพ้หัวใจของคุณเขาจะกลับมายอมคุณในทุกๆอย่างหรือการที่เขากำลังคิดถึงคำสัญญาที่เขาเคยไว้ว่าจะดูแลคุณว่าจะเอาใจใส่คุณว่าจะทำเพื่อคุณมีพลังงานไพ่เดทการจบ การเลิกราการหย่าร้างมีพบมีเจอมีจากมีราเป็นพลังงานไพ่สัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกสิ่งทุกอย่างมีการที่มันเหมือนกับการที่เขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันมีพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีคนที่รอคอยคุณอยู่ในวันข้างหน้าในวันที่เราได้พบในวันที่เราได้เจอในวันที่เราได้เริ่มต้นในวันที่คุณถอยในวันที่คุณจากในวันที่คุณหันหลังให้กับความรู้สึกที่ไม่ได้เติมเต็มไม่ได้แคร์ใจในตอนนี้มีคนที่อยากกลับไปยื้อกลับไปรั้งอยากกลับขอโทษในสิ่งที่เขาเคยกระทำผิดไว้กับคุณมีคนที่กำลังเสียดายและกำลังเสียใจในตอนนี้มีพลังงานให้การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจเขาอยากบอกคุณว่าเขาเสียใจในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวคุณไม่ให้โอกาสเพราะกับสิ่งที่เขากระทำลงไปมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเสียใจไว้เยอะทำให้คุณเสียใจไว้มากเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดในวันที่รู้ใจว่าเขารักว่าเขาแคร์คุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันข้อความ ของคนที่ห่างไปขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา มีพลังงานไพ่เอรับครับการเริ่มต้นคุณคือถ้วยแห่งสายน้ำ และความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขายังรักจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดเหมือนสายน้ำชโลมจิตใจของเขาเขาอยู่กับคุณเมื่อไหร่เขามีความอบอุ่นเขามีพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่อยากปกป้องความรู้สึกที่อยากดูแลคุณมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญราชินีคู่กับราชาเป็นพลังงานไพ่คนที่อยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่คิดคู่สร้างคู่ทำคู่คนที่อยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคตไปด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วมีการวางแบบแผนไปด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่หวังในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองและการใช้ความรู้สึกและความผูกมัดซึ่งกันและกันคนที่เคยนิ่งคนที่เคยเงียบไปตอนนี้เขานิ่งไม่ได้เขาเงียบไม่ได้แล้วเพราะเขาจะไม่พลาดโอกาสที่ได้พบเจอคุณเขาจะไม่พลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณเป็นครอบเป็นครัว The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์ได้คุณคือความสุขคุณคือความอบอุ่นคุณคือความห่วงใยคุณคือคนที่ดูแลเขาห่วงใยเขาเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆอย่าง Devil เป็นพลังงานให้ความผูกมัดความพัฒนาการมีคนที่เหมือนตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดหรือเขากำลังแอบหึงกำลังแอบหวงกำลังคลั่งรักคุณหนักมากเพราะเขารู้ว่าในเส้นทางเดินนี้ไม่มีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณแล้วนะมีพลังงานไพ่สี่เหรียญมีพลังงานไพ่ความร้อนรนความร้อนใจ มีคนที่เสียคุณไปไม่ได้ มีคนที่ขาดคุณไปไม่ได้ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมาเผชิญหน้าคุณการเผชิญหน้าคราวนี้ เขากำลังวางแผนการที่จะง้อคุณเอาใจใส่คุณ เขาอยากรู้หัวใจคุณ ยังมีช่องว่างให้กับเขาได้เข้าไปในชีวิตของคุณอยู่หรือเปล่า มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่คุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมา เพราะกับอดีตที่ผ่านมาเราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดด้วยหัวใจด้วยความรู้สึกในวันที่เราทำเต็มที่แล้ว ในวันที่เราเลือกที่จะถอยเราไม่เสียดายกับสิ่งที่เราทำลงไป แต่ตอนนี้มีคนที่กำลังเสียดายและกำลังเสียใจ รู้ใจตัวเองว่าคุณคือความรัก คุณคือความห่วงใย คุณคือความผูกพัน มีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands คือพลังงานไพ่ความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทาง คนที่ห่างไกลคนที่ต่างกันโดยระยะทาง เดินหน้าก่อน take action ก่อนง้อคุณก่อน ความรักของคนที่ห่างไกล ความรักตอนนี้ของเขา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาอยู่ใกล้คุณ เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณ เขาอยากทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากพบเจอคุณและอยากขอโทษคุณ The Chariot เส้นทางเดิน มีทั้งสีขาว มีทั้งสีดำ มีทั้งถูก มีทั้งผิด มีทั้งสองฝั่งเสมอ แต่คุณจะเป็นคนที่เดินอยู่ในระหว่างกลาง ในเส้นทางเดินที่มีทั้งความทุกข์ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ สิ่งที่อาจไม่ได้ดั่งใจ มันมีสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจกับเรา เพราะเราบังคับใจใครไม่ได้ ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ ในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยมีคนที่รอคอยโอกาสจากคุณอยู่ หรือการที่เขากำลังทุ่มเทเพื่อพิสูจน์ในความรู้สึกของเขาว่าเขายังรักว่าเขายังแคร์ว่าเขาจะดูแลคุณให้ดีกว่าเดิม มีพลังงานไพ่เจ็ด เจ็ดดาบ เจ็ดดาบนี่คือพลังงานไพ่คำพูดโกหกกรรมคำพูดไม่จริงการทำร้ายการนินทา การให้ร้ายการว่าร้ายซึ่งกันและกันมีคนที่กำลัง อยากกลับมาขอโทษเขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไป มีพลังงานไพ่ The Fool เป็นพลังงานไพ่คนที่ไม่ไม่ได้ให้สถานะในวันนั้น กลับมาโดดเดี่ยวในวันนี้เขาไม่เหลือใครในวันที่เขาไม่เหลือใคร เขาคิดถึงคุณเป็นคนแรก มีคนที่วนกลับ มีคนที่หวนคืน มีคนที่ในวันที่สิ้นสุดเขาอยากวนกลับ และขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่เขาเสียใจ ในสิ่งที่เขาทำผิดไป เขาก็รู้ว่าสิ่งที่ทำผิดไป คุณอาจจะไม่ได้เชื่อมั่น คุณอาจจะไม่ได้เชื่อใจเขา แต่เขาจะทำให้คุณเชื่อมั่น และทำให้คุณไว้ใจ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากให้คุณกลับมาหาเขา เขาอยากให้คุณมีความรู้สึกเดียวกันกับเขา มองตาแล้วเข้าใจ ความรู้สึกที่อบอุ่นคุณคือแรงผลักดัน ทุกก้าวในชีวิตของเขาที่ทำให้เขาได้มีแรงก้าวเดินต่อไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขา ที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำในวันนี้นะ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุม คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครจักรวาลดึงดูดให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันจักรวาลและดวงดาวดวงดาวนับล้านดวงรวมตัวกันหรือการที่มีคนที่อยากให้คุณมองเห็นในความรู้สึกการกลับมารักการกลับมาเยียวยาเขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งการเยียวยาการรักษาหัวใจการเริ่มต้นใหม่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจมีคนที่ผิดหวังมีคนที่เสียใจมีคนที่พูดไม่ออกร้องไห้ไม่ออกเหมือนเขาตอนนี้เขากำลังน้ำตาตกในกำลังสำนึกในสิ่งที่เขากระทำลงไป Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเป็นพลังงานให้คนที่เกิดวันพฤหัสได้ วันเวลาที่เปลี่ยนไปวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอวันที่เปลี่ยนไปในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยเปลี่ยนใจเขากลับไปแก้ไขในอะไรในอดีตไม่ได้แต่วันนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอกับคุณในทุกๆวันเล่าเรื่องทั้งความฝันเล่าเรื่องทั้งความหวังเล่าเรื่องทั้งสิ่งที่ตั้งใจให้กับคุณได้ฟังนะมีพลังงานให้การเรียนรู้การเริ่มต้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณในวันที่ห่างไกลกันความรู้สึกตอนนี้ของเขาก็กำลังเจ็บปวดอยู่เขากำลังเรียนรู้ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณคุณอาจเป็นฝ่ายที่เคยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจหรือการที่คุณเป็นคนที่เคย support ในเรื่องการเงินในเรื่องการดูแลสิ่งต่างๆให้แก่เขาในการวางแบบแผนในการวางเป้าหมาย ด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเองการที่คุณมีแบบแผนและมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณรู้ว่าไหนดีไหนไม่ดีไหนคู่ควรกับเราสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องปล่อยไปในตอนนี้มันเหมือนกับความมีเสน่ห์ความโดดเด่นของคุณทำให้เขาแอบหึงทำให้เขาแอบหวงคุณหนักมากนะความคิดถึงกำลังเดินทางผ่านกับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกหัวใจเดียวกันหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากบอกคุณว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเขาอยากทำเพื่อคุณเพื่อชดเชยวันเวลาที่ขาดหายวันเวลาที่ขาดไปมีพลังงานไพ่โชคชะตาและวันเวลากงล้อแห่งวันเวลานำทางให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบเจอการการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอเรากำหนดในสิ่งต่างๆไม่ได้แต่เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าคุณเป็นคนที่มีเซนส์และลางสังหรณ์ในความรู้สึกในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใน Queen of Wands Queen of Wands นี่คือพลังงานไพ่ราชินีถือไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ความ sense ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับเราที่ยังผูกมัดและความรู้สึกที่ผูกพัน คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตัดสินใจว่าคุณยังพร้อมหรือคุณจะให้อภัยในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปหรือเปล่า มีพลังงานไพ่สิบเหรียญนี่คือเงินเก็บเงินก้อน ทรัพย์สินเงินทองบ้านที่ดินรถ เป็นพลังงานไพ่การที่เรามีความมั่นคงในตัวของเราเอง ความเก่งและความสามารถในเรื่องหน้าที่การงานของเรามีคนที่เหมือนกับความรู้สึกที่คุณกับเขาไม่มีวันที่เปลี่ยนแปลงกันได้ เพราะมีพลังงานไพ่ความผูกพันและจิตที่ผูกมัดใจที่ผูกมัดและความรู้สึกเดียวกันที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันมีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ดังใจกับตัวของเขาว่าทำไมในวันนั้นเขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไป รู้ตัวในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการมีพลังงานไพ่แปดเหรียญนะครับแปดเหรียญนี่คือพลังงานไพ่การที่เราได้ทุ่มเทด้วยกันและกัน การเอาใจใส่การดูแลการทำเพื่อกันและกัน การเกื้อหนุนการเกื้อกูลการห่วงใยมีพลังงานไพ่เดียมเพชรเทพธิดาดาวศุกร์เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่อบอุ่นที่ได้อยู่กับคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในทุกเส้นทางเดิน เขาอยากมีคุณอยู่ในทุกเรื่องราวเดินของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ มีพลังงานไพ่แปดถ้วยเป็นแปดถ้วยนี่คือพลังงานไพ่การจากลา ความรู้สึกที่จากลา ความรู้สึกที่คิดถึงคนที่จากกันไป ความรู้สึกตอนนี้ของคุณ คุณกำลังเข้มแข็งในวันที่ไม่มีเขา เราก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขา แต่ในวันนี้เราจะเป็นคนที่ทำให้กับตัวของเราเองบ้าง มีพลังงานไพ่สามเหรียญการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน หรือมีคนที่กลับมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินจากคุณ หรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่กลับมาหรือการที่เราเคยประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งแล้ว แต่ตอนนี้เขาจะนิ่งอยู่ไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่สามไม้เท้า มีพลังงานไพ่สิบดาบ มีพลังงานไพ่ในเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือความฝันความหวัง เขามีคุณอยู่ในความฝัน เขามีคุณอยู่ในความหวัง เขาอยากให้เขาเป็นวันที่เป็นจริงที่ได้พบเจอกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่หนึ่งเด็กถือดาบ มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าความมั่นคงการลงหลักการปักฐานไปด้วยกัน การใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ความมั่นคงในเรื่องการที่เราต่างฝ่ายต่างจริงใจและต่างฝ่ายต่างซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ มีไพ่ของเดอะเชริออต มีพลังงานไพ่ความห่างกันไปในวันที่เขาไม่มีคุณในตอนนี้ เขาอยากให้วันเวลา หยุดหมุนและอยู่เคียงข้างกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่วันเวลาจะหมุนป่าผ่านไปเรื่อยๆ เขาจะหยุดเวลาไว้อยู่ที่คุณเพียงคนเดียวในทุกวินาทีในทุกวันเวลา ทุกลมหายใจเขาคิดถึงคุณ เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากทำเพื่อคุณนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ